หมุนตับเลยเด้พี่น้อง อ้ายเทิด อ้ายเทิดเฮ็ดแล้ว กินพวงหัก นี่พี่น้องเอ้ย หมากใหญ่ๆ ต้นนี้บ่
บ่ <coughs> หน้าบักเปลี่ยน
บ่ถมบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขามกลาง ว่าสิหวานก็บ่หวานปานใด กลางๆ
เขาขึ้นไปขายเลย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงจักร คิดว่าอ้ายเทิดคือสิอยู่แถวนี้ เพราะว่าเห็นบ่าวบอสเพิ่นถ่ายมื้อวานนี้ บ่อนหลุดใหม่พี่น้องเนาะ บ่อนเบิกป่าใหม่หั้นนะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นแปลนนี่ สงสัยสิเป็นตัวนี้แหละนี่พี่น้องเนาะ เตาถ่าน นี่พี่น้องเอ้ย ที่กว้างๆ นี่ ป๊าดติโต เฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังซ้ำสิเฮ็ด เพิ่นสิบุกเบิก ปลูกยางบ่ โอ้ <laughs> นี่พี่น้องมาเบิ่งอ้ายเทิดเฮ็ดเตาถ่าน นี่กำลังปั้น กำลัง <laughs> ปั้น กำลังอันนั้นพี่น้องเอ้ย ป๊าดติโต โอ้โห ได้ยินแต่เสียงจักร ป๊าด ทางน่ะ แม่นแม่นอยู่ พิลึกแท้อ้ายเทิดนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่งลาวใกล้ๆ พี่น้องเนาะ เพิ่นจูดหนามจูดหยังมันหกเนาะพี่น้องเอ้ย พิลึกแท้ อ้ายเทิด คือโหดแท้ โอ้ ติดต่อ คือโหดแท้ โอ้ ติดต่อ โอ้ย อ๋อ หมุนตับเลยได้พี่น้อง อ้ายเทิด อ้ายเทิดเฮ็ดแล้ว หมุนเลยพี่ทางนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังจูด กำลังจูด กำลังนี่ให้มันแปนมันหยัง อันนี้เฮ็ดหยัง โอ้ ขุดอันส้างบ่นี่ โอ้ น้ำส้าง น้ำออกพอดีพี่น้องเอ้ย อ้ายเทิดเด้ขุดสงสัยเบิ่งนี่ เรียบร้อย อ้ายเทิดเฮ็ด นี่พี่น้องเนาะ ต้องจูดก่อน พ่อแพทย์คิดว่ามันจั่งสินี่ นี่ โอ้ ไหม้หลายเด้นี่ อ๋อ โต เรียบร้อย คือฮกแท้เทิด คือฮกแท้ <laughs> โอ้ โต เรียบร้อย อ๋อ โต เทิดเห็นแล้ว หมุนตัดเลยตอนนี้ ຮຽບຮ້ອຍ. ຮຶບ ທາງນີ້. ຄວັນ ຮຽບຮ້ອຍ. ປາດຕິໂຕ ທຳມະດາແລ້ວນີ້ ອ້າຍເທີດ ພັກກ່ອນໄປ. ຮຽບຮ້ອຍ. ປາດຕິໂຕ ໂອ້ ສະຫວ່າງຫູຍ້ວຍໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາ ອ້າຍເທີດບໍ່ຂຸດນ້ຳສ້າງນີ້? ປາດໂຕ ອ້າຍເທີດຮູ້ຈັ່ງໃດວ່າມັນມີນ້ຳ ເຈົ້າຈັ່ງຂຸດນີ້?
ຂຸດໄປແຫຼະ.
ປາດໂຕ ຂຸດໄປແລ້ວມີນ້ຳອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ເຈົ້າຄືບັ້ນຍາວແທ້ ເຮັດຈັ່ງໃດຄືຊິເອົາໄປໄດ້ອັນນີ້? ກິ້ງເອົາບໍ່? ປາດໂຕ ໄປ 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 ລາວເມືອແລ້ວ. ພັກຜ່ອນກ່ອນ ກິນນ້ຳເຢັນກ່ອນໄປ. ໂອ້ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນສຽງຈັກ ຂ້ອຍຄິດວ່າຄືຊິແມ່ນໝ່ອງນີ້ແລ້ວວະ ເບີກປ່າ. ຂ້ອຍມາຫາເຈົ້າແວະຢູ່ເຮືອນບໍ່ເຫັນ. ອ້າວ ຂ້ອຍວ່າ ອ້າຍເທີດບໍ່ຢູ່ນີ້ວະ. ໂຕ ມາປັ້ນເຕົາໃຫ້ລາວບໍ່ ອ້າຍເທີດ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ຂອງເຈົ້າບໍ່? ເອີ ລາວວ່າໃຫ້ເຮັດເອົາໂລດບໍ່?
ປັນກັນ.
ເຮັດປັນກັນ. ໂອ້ ຈັກກະຈັກລາວ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍເທີດຂະຫຍັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เฮ็ดถ่าน จักรของเพิ่น แล้วกะเฮ็ดถ่านปันกันพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ กินน้ำเย็นก่อนพี่น้องเอ้ย นี่น้ำเขียว เย็นๆ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขามหวานบ่นี่เทิด โอ้ อึ๊บ ป๊าติโต จักรกะของมาแต่ไทยพุ้นเด้เนาะเทิดเนาะ มาแต่ไทยบ่จักนี่ ว่าแล้วคือมาแต่ไทยเด้นี่พี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเฮานี่มันบ่มีเด้นี่
แบบนี้ได้
บ่เห็นเด้ เจ้าเห็นบ่ซะอยู่ในเซโนแท้แบบนี้ บ่มีเด้ ตอนข้อยไปซื้อข้อยก็บ่เห็นอันนี้
ของไทย
ของไทยเนาะ ซื้อมาแต่ไทยพุ้นเด้นี่ กินๆ เทิด น้ำเย็น น้ำเย็น
อ๋อ โตซื้อนี่ใช้หยังก่อน
นี่ซื้อนี่ นี่ฮ้านค้านี่ ข้อยว่าสิเมือแล้วบ่เห็นเจ้าตะกี้ ข้อยไปถามว่าเห็นอ้ายเทิดบ่ ลาวว่าลาวซี้ลงมาทางนี้ นี่ๆ ลาวไปเฮ็ดอันเตาถ่านอยู่นี่ว่าซั่น ข้อยก็เลยซื้อน้ำเย็นมาฝากเจ้าเลยนี่ ป๊าดโต บ่ได้มีไม้ใหญ่บ่อ้ายเทิด เป็นเสาเป็นหยังก็มีอยู่บ่ ฮะ
บ่มี
ไม้แดงไม้หยังเป็นเสาเป็นหยังบ่มีเนาะ
มีอยู่
ฮะ
มีส่ำนั้น
มันน้อยน่ะเนาะ
น้อยบ่
คือส่ำหัวบ่นั่นน่ะ ประมาณส่ำหัวเนาะ เห็นว่าเป็นเสาเป็นหยังแล้ว มันมีหลายต้นน่ะ ถามลาว ซื้อนำลาวนี่ นั่นบ่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้แดงน่ะ
เออ
ถามเบิ่ง มีอยู่แล้ว
ห้างยังนอนอยู่หั่นบ่ เห็นห้างน่ะ
ห้างนั่งซะเมื่อย
โอ้ย เห็นห้างคักแน่ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย โต ได้ยินเสียงจักรแม่นๆ อยู่ ตั้งแต่อันนั้นพุ้นนะพี่น้องเอ้ย ขามกลางติเทิด ซีมเบิ่งก่อนเด้
อ ได้เนี่ยข้าว
โอ้ โต กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว กินพร้อมหั่น
โอ้ กินพร้อมหั่น นี่พี่น้องเอ้ย หมากใหญ่ๆ ต้นนี้บ่
บ่ <coughs> นาบักเปลี่ยน
บ่ส้มปานใดพี่น้องเอ้ย ขามกลาง ว่าสิหวานก็บ่หวานปานใด กลางๆ
เขาขึ้นไปขายเลย คันส้ม
อ้ายเทิดบ่ได้ใส่เฟืองบ่ บ่ได้ใส่เนาะ มันบ่ทูบ่อ้ายเทิด บ่เป็นหยังเนาะ
บ่รู้
ถือว่าได้น้ำนำ ขุดเอานำนี่เด้นี่เนาะ
มันออกบ่ทัน
ออกบ่ทัน
อยู่แต่เฮือนนี่ โอ้ย
ซุกใส่ล้อมาบ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มัดซุกใส่ล้อมา รถไผมา รถไผมา
ลงมาพี้บ่
บ่เนาะ คนกายไปพุ้น นึกว่าบ่าวบอสเพิ่นมานำหลัง มีนกพร้อม
ມີແລ້ວ.
ແຕ່ກີ້ປ່າເຂົາບໍ່ກໍຮົກເນາະ. ລາວວ່າຊິຫຼຸດປູກຢາງໄດ໋ ໄດ້ຍິນລາວເວົ້ານີ້.
ເອີ ປູກຢາງ.
ລູກຊາຍລາວເນາະ. ທາງພຸ້ນກໍມີເນາະ ດິນລາວເນາະ.
ໃສ?
ທາງພຸ້ນ ທາງພຸ້ນ ຕອນນະ.
ພາກມັນນະບໍ່?
ແມ່ນ ຄືໄດ້ຍິນລາວວ່າລາວຈະຂາຍຕອນນັ້ນນະ ລ້ານບາດເດ້ ເປັນລ້ານພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຕອນແມ່ດິນມາຕອນນັ້ນເດ້ເນາະ ເຈົ້າ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າກວ້າງເດ້ນີ້.
ຫຼາຍໃນດິນຫຼາຍ.
ເຂດນີ້ແມ່ນລາວເບິດແລ້ວເນາະ. ລາວຊິເບີກປູກຢາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້ານັ້ນກໍປູກຈັກປີແລ້ວຫາຍເທີດ 3 ປີໄດ້ບໍ່ນະ?
ກວ່າແຫຼະ.
ກວ່າບໍ່? ມັນຈັ່ງສູງປານນັ້ນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູງເຕີບ. ເພື່ອຊິໃຫຍ່ໄດ້ຕົ້ນຢາງ ຖ້າເຮົາດູແລບໍ່ໄດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ງ່າຍເດ້. 7-8 ປີຈຶ່ງຊິໄດ້ກຣີດ. ປາດໂທ້
ໄປຊື້ເບ້ຍມັນລ້ຽງໄວ້ບໍ່? ເບ້ຍໜຶ່ງໄດ້ 30 ບາດບໍ່?
ປະມານນັ້ນແຫຼະເທີ. ລາວໄດ້ເບ້ຍມັນແລ້ວບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຮະ?
ລາວສັ່ງແລ້ວບໍ່?
ລາວຄືວ່າໄດ້ຍິນວ່າເຂົາເຈົ້າຊິເອົາມາສົ່ງ.
ເອີ ຖ້າຍັງບໍ່ສັ່ງນີ້ ຊື້ນຳມານັ້ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີບໍ່?
ມີ ນ້ອງຂ້ອຍກ້າເບ້ຍຢາງຂາຍຢູ່ເດ້. <laughs> ເຫັນວ່າລາວທັນໄດ້ຊື້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖາມເບິ່ງ
ຖ້າວ່າຢາກໄດ້ເບ້ຍຢາງຫັ້ນນະ ເຂົາມາສົ່ງໃຫ້ກໍໄດ້ເດ້ເນາະ.
ໄດ້ຍິນແວ່ວໆ ບໍ່ທັນໄດ້ມາສົ່ງດອກ ໄດ້ຍິນວ່າເຮັດບ່ອນໄວ້ເບ້ຍຢາງຊັ້ນ.
ລາວກໍຊິໄວ້ແຖວຮົ່ມນີ້ແຫຼະເນາະ. ສຸກມາເຕັມເລີຍເຖີດ ເຄິ່ງບໍ່?
ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ລາວຢ້ານລໍ້ລາວຫັກ.
ຈັກຂອງແທ້ ເຮັດນຳກັນ ອັນໄມ້ປັນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍເທີດເຮັດປັນກັນ ໄມ້ລາວເນາະ. ຈັກລາວ ນ້ຳມັນລາວບໍ່ນີ້?
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກ່ອນໄປທາງໃດเทิด เจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสแต่ก่อนนี่
กวนมัน
กวนมันอยู่หินน้ำอ้อยบ่ เออ
ทันแล้วนะ มาก่อน
มาก่อน เมื่อยบ่ บ่ไหวบ่ <laughs> มาจอบเฮือนซานนี่แหละเนาะ
มาเลยแหละเฮา เออ ท่องเที่ยว
<laughs>
ไกล
การเที่ยวเนาะ ประหยัดบ่เทิด ใส่เทื่อหนึ่งนี่น้ำมันนี่
มันนี่ ก็บ่เปลืองปานใดเด้ ไอ้ถังหนึ่งตัดปุ๊บ ยังหลายเติบอยู่ได้
ยังส่ำสิตัดเนาะ <laughs> ยังส่ำสิตัดได้พี่น้องเอ้ย คือสิบ่หนักส่ำตัวใหญ่ดอกนั่นเถอะเนาะ
บ่หนักปานใด หาเลื่อยเปลือง
เปลืองบ่เลื่อยนี่
แค่มันน้อยเด้
เออ
กินได้เท่านี้หนึ่งนี่
ถ้าแข้วใหญ่บัดลงไวเนาะ แม่นกว่ามันเทิดได้นี่พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ก็ไวเด้ หลบ
เพราะว่าเราเคยตัดจักรมาก่อน
ถังหนึ่งก็ได้หลายของ จะโชยจักใหญ่เนาะ
จักมื้อคิดว่าสิโพแล้วนี่เทิด
อันนี้บ่ กะว่ามื้อแลง มื้ออื่นได้จูดนาน
มื้อแลง มื้ออื่นได้จูด ป๊าดติโต
กะว่าได้
ข้อยก็ยอมเจ้าแล้วนี่
อ้าว
เตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อแลงมื้ออื่นได้จูด เดี๋ยวพอจูดนะเถิด ปลายมันแห้งก่อนเถอะแล้วกะ ย่านมันลงเด้ บ่ลงบ่
บ่มีลงเลยนี่
ปัดเตอ <laughs> สร้างมั่นใจตัวเองแล้ว
อ้าว เฮ็ดแล้วเฮาจูดแล้วได้ เฮาติดแล้วได้
โอ้ เป็นแนวนั้นเนาะเพิ่นเนาะ เฮ็ดแล้วจูดโลด เป็นช่างแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แพทย์ปั้นเตาแล้วนี่ 3-4 มื้อพู้นแหล้วจังสิได้จูด อย่ามันลงเด้ ให้มันแห้งก่อน <laughs> เออ สูตรไปสูตรลาวเด้นี่ คือว่าเทิดนี่เฮ็ดทันใจเด้นี่
เห็นหลายคนเลยเด้ ค้างเอาบางเทื่อก็ได้ ดังก็ดัง ค้างๆ เอาซะก่อน
ค้างๆ เอาก่อน แต่บ่ให้มัน บ่เผาเด้งไฟเนาะ
เออ
เออ
มันเฮาแม่นแล้ว ดังจูดติดเลยนี่แหละ
<laughs> ตัวนั้นหกๆ นี่สิได้จูดก่อนเด้นี่เนาะ ใบไม้เนาะ 08 น่ะก็ตัดเอา
เดือน 4 พุ้นละจูด
อันนี้นะ
แล้วยามมันบ่ไหม้เลย
เออ มีแต่ว่าเจ้าเก็บไม้มาลงนี่เนาะ ปันกัน อ้ายเทิดก็ขาย พี่น้องเอ้ย
ขายให้ลาวแหละ ถ่านก็ลาวก็หา
ลาวก็ซื้อบ่ ดี ขายลาวต่อเลย แบบง่ายๆ เลยนะ
อยู่ใกล้เนาะ ใกล้กว่านั่นเลย
สบายเลยเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอ้าเนาะ มาเบิ่งอ้ายเทิดปั้นเตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เลิกบ่นี่อ้ายเทิด
50 เซน
50 เซน 60 เซน โอ้ บ่เลิกปานใดพี่น้องเอ้ยนะ นี่
10 ปลาย
10 ปลายสอบนะ กว่าแล้ว บล็อกใหญ่ๆ หนึ่ง
15 สอบ ปูนเลย
สอบปูนนั่นแหละ
ได้
จักแล้วเถิดเด้ คือบักใหญ่หนึ่ง ข้อยว่าช่วงสิได้แท้ เตาถ่านก็เฮ็ดน่ะ วาปิ่น ท่วมหัว ประมาณ 2 เมตรนี่นะ ได้ 50 สอบ 54 สอบ
สอบปูนน่ะ
สอบปูน
โอ้ เลิกบ่
ท่วมหัว ประมาณ 2 เมตรนี่แหละ ความกว้างประมาณวาเฮานี่ วาปิ่น แต่ต้องไม้ใหญ่ได๋ บ่แม่นไม้น้อยสิได้เถิดเด้ แต่ลงไม้ใหญ่ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย โต
ไม้ใหญ่นอนสุดเลย
แม่น ไม้ก็เฮิงเติบเพื่อมันสิหมด สั้นไปเรื่อยๆ บ่นี่เถิด โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สิจบคลิปลงก่อน อ้ายเทิดปั้นเตา พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมื้อนี้ก็ได้ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน มาเบิ่งวิถีชีวิตของอ้ายเทิด พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละมื้อลาวก็ปั้นเตาปั้นหยังไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเค พี่น้อง สบายดี